โอเคมาครับ อันนี้ก็ต่อเนื่องจากภาคที่แล้วเลย ที่ ฉันอยากจะฉันต้องการ คือเลือกอย่างนะ ฉันต้องการที่จะแข็งแกร่งกับฉันต้องการปกป้อง Ange คือ เอาจริงๆนะ ถ้าเป็นตัวผมนะ ผมจะเลือกปกป้อง ผมนะ ไม่รู้ไปเองละเลยคือเรา ส่วนจริงๆผมมาคิดว่า น่าจะดีที่สุดละ คือตอนต้องการที่แข็งแกร่งนี่คือ มันเหมือนแบบเห็นแก่ตัวไปหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แบบต้องไม่ทิ้งเพื่อนครับ ต้องการที่จะปกป้อง Ange มันแบบมันดูเห็นแก่ตัวไป เราต้องช่วยเพื่อนนะ ฉันไม่แคร์แล้วที่ เธอจะกลายเป็นแบบไหน ไม่สนแล้ว โอเคครับ เราต้องปกป้อง แต่ว่า แต่ฉันก็รับประกันไม่ได้หรอกว่า ไอ้พวกนั้นจะไม่เจอ มันจะไม่เจอที่นี่นะ แล้วก็ในหมู่บ้านก็อันตรายซะด้วย ไอ้หมู่บ้านอื่น อันตรายซะด้วย Ange ก็ไม่ไว้วางใจหรอ หรอ หรอ ภาคที่ มาภาคที่นี้ผมเล่นต่อจากภาคที่แล้วเลย ภาคที่แล้วแม่งภาคไม่ตรงกับเสียง ที่โอโร่มากอะ render คลิปอยู่เนี่ย ใน ฉันคิดว่า มีทางเดียว คือ ฉัน ต้องแบบเอาไง เอา Ange ออกไปข้างนอกอะ แล้วก็ ระวังพ่อไว้ อ๋อ ไปนอนกันดีกว่า เราต้องปกป้องเพื่อนครับ ฮ่า นั่นเซนเทีย เซนเทียวะ มันแหลกๆวะ render คลิปอยู่แหลกๆ อ๋อ ว่าไงเซนเทีย เซนเทีย อ๋อ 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 โอ๊ย โอ้ย เซนเทีย เออ แหลกๆหน่อยนะครับ คลิปนี้คือผม render คลิปอยู่ สำหรับ Ange แล้ว เอา Saturday ตาย โอ้ย เช้า เช้าแล้วแฮะ โอเค แหลกๆหน่อย <laughs> คลิปนี้ คือทนไม่ไหวแล้ว คืออยากเล่นแล้ว มันน่าจะใกล้จบแล้วนะ แบบมีตัวเลือกให้เลือกแบบนี้ กำลังนอนอยู่ ไม่ใช่ตื่นมาเขมือบนะนักล่าพวกนั้น ตื่นมาเขมือบนี่คือเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดมากแหลกอยู่ด้วย มันแหลกอยู่ คือมันแหลกอยู่แล้ว ผมไม่ได้ save ถ้าคือผมเล่นนี่คือแบบต้องย้อนไป ไกลเลยแหละ เอาแบบ ผมจะเล่นนี่คือผมต้องย้อนยาวๆเลยคือผมเป็นคนขี้เกียจครับ เราเล่นแบบนี้เลยทางแบบนี้แหละ <laughs> ไม่รู้ภาพมันจะตรงไม่ตรงกับเสียงอีกไหมเนี่ยก็ไม่รู้ดิ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยแบบอารมณ์เสียเลยอะ ภาพแม่งไม่ตรงกับเสียงคือผมอารมณ์เสียเลยเอ้า คือ อ๋อ save ก่อน จะ save เป็นช่วงๆนะเป็นหมีแพนด้า โอเคเพื่อที่แบบ จะมีตัวเลือกขึ้นมาอีก ไม่รู้ว่าจะดีหรือร้ายนะ ก็ต้องยอมรับมันนะครับเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราเลือก สิ่งที่เรากันกระทำแล้วเราต้องคิดก่อนทำไม่ใช่ทำแล้วค่อยคิด <laughs> พูดหล่อๆนี่กูเหรอนี่กูพูดอะไรหล่อๆครับพ่อแม่ นักล่าดูเหมือนนักล่าจะยังไม่อยู่แถวนี้นะ ไปกลับไปที่ซ่อนดีกว่า โอเคครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะไม่เสียใจครับ กับสิ่งที่เรา ทำไป ปกป้องครับเราก็ต้องอุ้ย นั่นไงนี่คือตอนที่ Ange มา อย่าบอกนะ โอ้ ที่จะถูกประหารใช่ไหมแบบนี้คือเราเลือกผิดเหรอ มาทำอะไรที่นี่เนี่ย หาที่นี่เจอได้ไงเบอร์ เอ้ยมันไม่ดีแล้วถ้า Ange ออกไปข้างนอกแล้วก็ อันตรายแน่ เออฉัน ทำไมถึงอยู่ที่นี่ล่ะ เธอไม่จำเป็นที่ต้องจะมาอยู่ที่นี่เลยนะ พูดอะไรอยู่ไหนเบอร์ ก็พูดอะไรอยู่ล่ะ เฮ้ย ฉันกลับไปเถอะฉัน ไม่ได้ไปข้าง ฉันไม่สามารถไปข้างนอกได้นะถ้าไม่มีมันอะ ข้างนอกเหรอ เออ ไม่จำเป็นที่เธอไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปข้างนอกหรืออะไรทั้งสิ้น เออเออเบอร์อะไรเนี่ย เออมันน่ากลัว เออ I wonder ฉันรู้ว่าเธอ เออ โอ้เธอได้ตายแน่ถ้าออกไปข้างนอกแล้ว เอ๊ะ หมายความว่ายังไงล่ะเบอร์ เออ เฮ้ย มันเป็นไป ไม่ได้ เป็นไป เอ๊ะ เออที่จะขังฉันอยู่ในห้องนี้ อยู่ในนี้ เออ ฉันคิดว่ามันไม่ดีเท่าไหร่นะ ที่ฉันจะบอก Ange เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ โอ้ โอ้ Ange เธอรู้เกี่ยวกับตำนานแวมไพร์ใช่ไหมเอ๊ะ แวมไพร์ อืม ตัว <coughs> แวมไพร์น่ากลัว พวกมันจะนำพาสิ่งที่ไม่ดีมาสู่หมู่บ้าน และ ปีที่แล้วพวกมันก็ปรากฏตัวขึ้นมาที่นี่และ แวมไพร์ ก็ไงเนี่ยฆ่าผู้คน อีกแล้วก็อีก เออ เออ แล้วก็ทำให้หนึ่งคนหนึ่งคนกลายเป็นแวมไพร์ เพราะว่า มีคนหนึ่งแค่คนเดียวที่ ถูก โอ้ที่แบบ ยังไงเนี่ย จะกลายเป็นแวมไพร์ใช่ไหม ความลับที่ไม่มีใครรู้เหรอ แต่ว่า <coughs> โอ้ย โอ้ย ความแต่ว่า บางอย่างในความลับนี้ เธอรู้ใช่ไหมทำไมฉันถึงรู้ เอ๊ะ Ange ฉันรู้ ฉันรู้ว่าเธอคือแวมไพร์ ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ฉันพ่อแล้วก็คนอื่นๆที่รู้ วันนี้เขาจะมาประหารเธอ และดังนั้นแล้ว ฉันจะช่วยเธอเอง อยู่ที่นี่เถอะนะ อ่ะ อืม โอ้โอ ฉันคิดว่า เอ่อ อืม อะไรเนี่ยฉันคิดว่าเขาเธอคงจะไม่สามารถอะไร ไม่เชื่อเหรอ ไม่รู้ดิ เขาแบบว่านับไม่ใช่เหรอ ก็ไปหาความหมายอื่นแล้วมันก็ไม่มีแล้วนะนอกจากการนับ เออ มันไม่เป็นไรหรอก เออฉัน มันคือการตัดสินใจของฉัน อะไรก็ตาม อะไรก็ตามเกิดขึ้นกับฉัน ฉันจะ อยู่ข้างเธอเอง Ange นี่คือทางที่ฉันเชื่อ เออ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 ฮะ อ๋อไม่ใช่กายล่างนะ เออโอ โอ้อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว และ ดังนั้น Ange สำหรับเธอ ฉันจะ ฉัน จะ ยัง ฉันเออเออ อ้าว เดี๋ยวมันคุ้นๆในฉากนี้ Ange ได้โปรดอย่ากลัวเลย เธอไม่ต้องออกไปข้างนอกหรอกนะ เออ Ange คุณ ฮะ โอ้โห โอ้โห คุ้นๆไหมครับ คุ้นๆไหมครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห ยันแตก Bad End Fuck What the fuck นี่ Bad End อีกแล้วหรือ โอเคครับ เดี๋ยวต่อกันอีก End ใน part หน้า